สวัสดีครับพบกับผมทีเดียวเอวันนี้มีฟุตบอลมาฝากกัน3คู่กันอีกเช่นเคยครับ คู่แรกเป็นคู่ระหว่างโคลัมเบียเปิดบ้านรับการมาเยือนเอกวาดอร์ วันนี้โคลัมเบียเตะในบ้านมี 15 แต้ม วันนี้ก็ต้องการแต้มจากเอกวาดอร์อย่างแน่นอนครับ วันนี้ผมให้ต่อไปที่โคลัมเบียครับขึ้นควบลูกครับรอเม็ด2ลุ้นกินเต็มนะครับ ส่วนคู่ที่2นั้นก่อนจะไปฟังคำวิเคราะห์นั้นผมก็อยากให้ กดติดตามให้กับผมอีกสักนิดนึงครับ ส่วนคู่ที่2นั้น เป็นคู่ระหว่างชิลีเปิดบ้านรับการมาเยือนของเวเนซุเอลา ชิลีนั้น พวกเขายังมีหวังที่จะลุ้นเข้ารอบ 5 ทีม ฟุตบอลโลก ด้วยโควต้า ของโซนอเมริกาใต้ ส่วนวันนี้ คู่ที่2ของ วันนี้ผมจะให้เป็นสกอร์สูงครึ่งแรก ให้เล่นบอลสดต่อครึ่งควบลูกชิลี สูงครึ่งแรกครึ่งควบลูกครับ ส่วนคู่ที่3นั้นก็เป็นคู่ บราซิลเปิดบ้านรับการมาเยือนของอุรุกวัยคู่นี้สถิติพบกันมาแล้ว8นัด สูงไปถึง7นัด ต่ำแค่เกมเดียวครึ่งแรก วันนี้ผมให้ต่อ ครึ่งแรก สูงครึ่งแรกครึ่งควบลูกบราซิลครับ ก็มาทวนกันนะครับคู่แรกให้ต่อโคลัมเบียครึ่งควบลูกครับส่วนคู่ที่2ให้ เล่นสกอร์สูงครึ่งแรกชิลีครึ่งควบลูกและ สกอร์สูง ครึ่งแรกบราซิลคู่ที่3ครับ หลังจากจบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจผมหมายของฟุตบอลในครั้งต่อไปขอบคุณครับ